เฉยเฉยเฉย เข้าวงการแล้วเว้ย ถอกหมดไป สีผมต้องเปลี่ยนแล้วนี่ขนาดเขาเป็นผู้หญิงเขายังเปลี่ยนสีผมเลย พอใจไหมกับทรงสีเนี่ย
ครับผม
อันนี้ต่อไปต้องไปตัดข้างอีกนะไปเปิดข้างอีก เอาเป็นแบบเหมือนพี่เลย ข้างล่างจะเป็น ต้องเป็น two block two block
ลากใส่
แล้วก็มีเอาลากไซไหม เอา two block ดีกว่า เปิดข้าง ก็จะเป็นเข้าวงการถอกหมดปลายไง
ครับ
แต่วันนี้ทำสีเสร็จก็เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมบ้านเองนะเนี่ย
ครับ
จำทางไปบ้านเองได้ไหม
จำได้ครับ
อยู่บ้านมีมอไซค์ไหม
มีอยู่คันเดียวมีอยู่สองคัน
นั่นแหละเอาคันนั้นแหละมาไว้ใช้งานเลย เขาจะให้มาไหม
ไม่น่าจะไม่
ไม่ขับแล้วเนี่ยแต่มื่นลายไหม อันนี้ใช้เวลานานไหมสีแห้ง
ได้แล้วพี่
ได้เลยไหม
รอแค่ล้าง
งั้นล้างเสร็จก็เดี๋ยวไปตัดอีกรอบนึงแล้วก็เดินทางเลยไปล้างเลยแล้วมั้ง
ได้แล้วพี่แต่
<laughs> เอ้ยเสียงเกลือกี่รอบแล้ววะเนี่ย
รอบเดียวพี่
รอบเดียวพอไหม
เออพออยู่
รอบเดียวพอแล้วเนี่ย
เอามาตรงนี้เลยไหมรุ่น
นั่งเลยนั่งเลย เอาทรงอะไรเอาเป็นรองทรงแล้วกันนะ เอาแบบเนี่ยให้เปิดไว้นี่ด้านข้างเก็บ
ลงตรงกลาง
โอ้เข้าวงการของจริงแล้วเว้ย เสร็จแล้วเว้ย โอ้ไปไปไปกลับไปหาแม่เขาจะจำได้ไหมวะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วเนาะเอ้ยมาอยู่นี่กี่ปีหนึ่งพอดีเนาะ ไปไปไปกินข้าวก่อนค่อยเดินทางเท่าไหร่ครับผม100ไปไปเดี๋ยวจ่ายให้ นี่ไงโรงเรียนทานทองพิทยาคมแต่ก่อนเองเรียนนี่เนี่ย เรียนไหนเรียนนี่ไหม ไปทางไหนเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเนี่ย
ซ้ายเอา บอกช้า <laughs> ไปโรงเรียนไปเยี่ยมโรงเรียนก่อนไหม
เขากักตัวอยู่ครับ
อันนี้โรงเรียนคือโรงเรียนทานทองโรงเรียนเก่าเขากักตัวแล้วตอนนี้เขาทำเป็นอะไร
โรงพยาบาลสนามครับ
เข้าไปไหมล่ะ มีเป็นโควิดไหม
มีครับ
โอ้มีกันไม่ไปหรอก ไปเดี๋ยวเลย ร้านไหนที่ว่าเด็ด
ร้านส้มตำนี่แหละครับเด็ดสุดแล้ว
ของหมู่บ้านเลยป่ะ
ครับ
เอาแบบอยากกินแบบส้มตำแบบข้าวเหนียวปิ้งไก่อะไรมี
ไม่มีมีแต่ส้มตำครับขนมจีน
โอ้ โอ้ขนมจีนอยากกินเลยดิ
วู้แซ่บครับของเด็ดเลย
ใช่เลยนี่ อีกใกล้ถึงบ้านเองไง
ข้างหน้าเนี่ยครับ
อ๋อไปซื้อไปฝากคนที่บ้านไหมล่ะ
แล้วแต่พี่โอมครับ
ไหนนมจงนมจีนนี่ไงนมจีนเอ้ยเช็คน้ำยงน้ำยาก่อน เฮ้ย สุดเลย3ชุดได้ไหมค่ะนี่เอากี่ชุด3 4อยู่บ้านกี่คน
เงินสี่คนครับ
ส้มตำเลยไหมอะไรตำอะไรดิดปะ
ตำ ปูปลาร้า
ปูปลาร้าเฮ้ยเดี๋ยวสั่งนี่ไงแม่ครับแม่ครับผมขอไอ้ส้มตำแบบเด็ดๆเลยครับผมแบบรสชาติแบบเด็ดๆเลยของที่ร้านมีอะไรครับผม
ก็เด็ดสุดก็มีแต่แม่ค้านี่แหละค่ะ
เอาอีกแล้วโอ้ ไปครับ
ครับครับครับ
ไปมาไก่มาได้มาพ่ออีกคือเขา
โอ้
โอ้ยมึงพามาร้านไหนนี่ไม่มีร้านอื่นแล้วนี่
ไม่มีแล้วครับมีร้านนี้
โอ้แต่เด็ดจริงๆแหละเอานี่แหละเอา มาดูอะไรนี่
เอาตำอะไรนี่
เอาโอ้โห
ขายส้มตำทั่วแล้วกัน
โอ้มีไอ้หลายสาขากี่บ่อ๋อครับครับผมเอาแบบทีเด็ดของที่ร้านเลย
โอเคจัดให้เลย
โอ้ปล่อยแล้วเอา
เอาแม่ค้าด้วยเลยเนาะ
เอาไปทั้งแม่ค้าเลยแล้วกันเอาแม่ค้าไปเลยเนาะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเอานมจีนด้วย3 4ชุดไป
3 4
3คน3ชุด4ยายกินไหม
แกน่าจะไปนานหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันถ้าดูก็ถ้าแกอยู่ค่อยออกมาซื้อใหม่เนาะ
ครับ
ไป
จากยะลาละสู่กทม มุ่งทำ
ไหนหลังไหน เข้าซ้ายนี่นะเฮ้ย ใครนอนอยู่น่ะ โอ้เหม็นโว้ มาบ้านใครนี่
อืม อืม
ไปฆ่าใครมานี่ เฮ้ย ใครนี่ ใครน่ะ
พี่อะ
โอ้นึกว่าย่าให้โอ้ ถูกหลังไหมนี่ใช่บ้านมันนี่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ใช่เอายังไม่ใช่หลังนี้ ไหนรถไหนย่าอยู่ไหน
ไม่มูเลย
อ้าวแล้วปกติเอง นอนไหน
นอนป่าครับ
อ๋ออ้าวแล้วไม่มีใครอยู่อ่ะ
ไม่เหี่ยวกับพี่สองคน
อ๋อพี่แท้เลยเหรอ
ไม่ครับ
อ๋อเอาเข้าไปดูรถเองหน่อยไปที่ขี่ไปเรียนสมัยก่อน เอ็มอ่ะเอ้ยเทน่าดิเอ้ยออกมาดูออกมาดู เอ้ยมีสติกเกอร์อะไรเนี่ยอาร์มพันลำด้วยดิมันขี่ได้ไหมเนี่ย
แรงครับ
เอาแล้วทำไมเองก็ไม่เอาไปขี่วะ
พ่อยืนครับ
อ้าวทำไมแกยึดวะ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์เลย
โอ้ขี่อัดบทปอบเดี๋ยวถามหน่อยแกรู้ยังว่าเราสักตรงท้อง
ยังครับ
เฮ้ยถ้าแกรู้จะว่าไงวะ
มันจะโดน
เฮ้ยแล้วไม่โดนด่าแล้วเองกล้าล่ะ
ก็ยังไงสักวันเขาก็ต้องรู้เหมือนเดิมครับ
ไม่เท่าแล้วไม่เองรู้ว่าเขาจะด่าแล้วเองกล้าไปสักตรงท้อง แล้วแม่ไปอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ครับ
อ้าว ไม่เจอนานยัง
นานแล้วครับ
เฮ้ยถึงปีไหมล่ะ
ถึงแล้วครับถึงปีนึง
โอ้ตั้งแต่เป็นเด็กกว่านี้เลย
ครับเด็กนี้
เอาแล้วพ่อล่ะ
พ่อก็เสียครับ
ตายแล้วนะ เป็นอะไรตาย
ตำต้นไม้ครับ
ขี่รถเหรอคันไหนขี่คันไหนตำ
รถพ่อครับ
โอ้ไม่ใช่คันนี้นะเฮ้ยมีเอ็มด้วยป่ะ เฮ้ยแล้วมีเบอร์แม่มีเบอร์อะไรแม่อะไรที่เธอติดต่อได้
ไม่มีครับ
เอางั้นเองก็ อยู่แต่กับยายกับอะไรเงี้ยเลยนะ แล้วเวลาไปเรียนไปอะไรล่ะก็ขี่รถนี่ไปเรียน
ครับ
แล้วใครส่งเงินให้ไปเรียนก็ขอเงินยายเงี้ยนะ
ครับ
โอ้ เอางี้ดีกว่าวะ ไอ้ดูรอยสักดิเปิดรอยสักดิเคยเกตอนนี้ไม่พอมีแล้วเอ้ยแล้วใครเลี้ยงเองตอนเด็ก
ยายครับ
ๆยายเอางี้ยายเห็นรอยสักยัง
ยังครับ
ถ้ายายเห็นล่ะ
นั่งโดน
เอางี้ไหม ไหนๆมันก็สักขนาดนั้นแล้ววะ เดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่า เราพาไปสักแก้ลายใหม่ไหม
ครับ
กล้าไหม
ได้ครับโอเค
แก้ให้มันดีๆหน่อยเว้ยแก้เนี้ยมัน อันลายนะตั้งเลยตั้งชื่อลายอะไรเนี่ย
แอปเปิลมีเขาครับ
ใน Apple มีเขา โอ้แอปเปิลมีเขา ตอนก่อนสักนี่คิดไหมว่าจะออกมาไง
ไม่กินเลยครับนอนให้เขาแทงเลย
ก็ เอาเขาแทงที่เจ็บไหม
เจ็บครับ
โอ้แล้วอ๋อนี่ที่ไม่เสร็จเพราะว่ามันเจ็บก็อดทนไม่ได้
ครับ
พาเอางี้พากินขนมจงขนมจีนเนี่ยที่สั่งมาพากินก่อนแล้วค่อยเดินทางกันต่อ
ครับ
แซ่บไปแล้วเนาะ แต่ส้มตำเอง ร้านนี้เผ็ดเกินไปว่ะ
ครับ
กินไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ไหน
อยู่
ไปก่อนไปก่อนลาไอพี่ๆก่อนอันนี้ที่ว่าไอ้นี่มันออกจากบ้านนานยัง มันหายไปนานยัง เอาไม่มีใครตามเลยเหรอ เอาทำไมไม่มีใครตาม เฮ้ยมันดื้ออยู่เหรอทรงไม่เห็นเหมือนดื้อเลยวะโอ้อะไรวะเอาไว้ไหนน่ะ
ให้ไก่
ไหนข้างหลังมีไก่เหรอเอ็งเลี้ยงไก่เหรอเอาไปดูดูรอบบ้านเลย เอ้ยไม่มีใครตามเองเลยวะเองดื้อวะสันก็ว่าเขาปล่อยชิวงี้เลยเนี่ย
ครับ
แล้วเองมีเพื่อนๆไหมนี่ ยังมีเพื่อนอยู่ไหมเพื่อนอยู่ไหนหมด
อยู่ร้านช่าง
อ๋อมีเพื่อนที่อยู่ร้านไอ้ช่างทำรถอยู่เนอะที่ทำรถด้วยกันแต่ก่อนนะ
ครับ
เออพาไปรู้จักหน่อยไป
ลุยครับลุย
เออเองเอาส้มตำให้ไก่กินเลยเหรอวะ
<laughs> เอาให้มันตายครับ
อ๋อให้อะไรตาย
ให้
ไก่
ไก่
อ๋อแล้วงั้นเราเอาไก่ไปกินนี่นะ
ครับ
เอ้ยฉลาดเว้ย ไปเยี่ยมเพื่อนหน่อยไปเผื่อเพื่อนเดี๋ยวเขาคิดถึงเนาะ
ครับ
ไป มันก็ไม่ดื้อเดี๋ยวนะมันก็รู้จักเช็ดตัวรู้จักเก็บอะไรโอ้หรือมันการแสดงเฉย
นักสติ
เอาเลยโอ้ยนี่ มันก็ดูเด็กดีเลยด้วย
กะอึ
อ่ะโอ้มันเรียน
ลุยลุยลุย
มันดื้อไหมเนี่ยเอาจริงๆเลย
ดื้อ
มันดื้อแบบไหน
โคตรดื้ออ่ะ
เอ้า
บอกไม่ฟัง
อ๋อมันก็ฟังอยู่ด้วยว่ะแล้วปกติมันทำงี้ไหม ไม่ล้างไม่เก็บงี้เลย โอ้ เมียเห็นไหมสมควรได้ออกจากบ้านแล้วเนี่ย <laughs> เราหายไปไม่มีใครตามเลยนะ เอาพ่อแม่เขาไม่ตามเลยเหรอตายายปู่ตายายอยู่เขาตามไหม คือปล่อยหายก็ไม่เป็นไรเงี้ยนะ <laughs> ชีวิตเหรอวะโอ้ แล้วไอ้รถคันนั้นมันขี่เขายึดมันแล้วว่าเขายึดรถคันนั้นมัน
พ่อไม่ให้ขับ
ทำไมล่ะ
มัน เอารถไป
คันเนี้ยมันขับแรงเหรอ ขับแรงมันขับแรงไหมตอนขับรถ
แรง
โอ้เขาเลยยึดรถใช่ไหมเขากลัวมันตายไหมโอ้ มาไปเยี่ยมเพื่อนได้แล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อนไปเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโชว์หน่อยเรามีโชว์หน้าท้องหน่อยโชว์หน้าท้องหน่อยเอาเปิดโชว์หน่อยโชว์ดูโชว์ดู
มันจะโหดร้ายเกินไป
เอ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน้าท้องเขาหน่อยเอา
มันจะโหดเกินไป
เออไม่โหดเอาโชว์เอาเปิดให้ดูเองทำมาแล้วเอาดูดูดูมันทำมัน ว่ามันไปสักมาดิรู้ไหมมันไปสักมา โอ้มันดื้อขนาดนั้นเลยเหรอมันดูอะ เอาไงนี่กับลายสักเนี่ย แก้ไหม
แก่ครับ
เอางี้จะแก้หรือเอาลายเดิม
แก่
เอางี้เปิดให้เขาดูไหมให้เขาทายดูรูปเลยอ่ะ
รูปอะไรรูปอะไร
เอาให้ดูอ่ะ รูปอะไรเอาแล้วว่ารูปอะไร ฮะ โอ้ดูอ่ะเขาเห็นแบบรับไม่ได้เขาเองหายไปไม่มีใครตามด้วยรถที่ยึดไปเพราะเองขี่ซิ่งเกินเขากลัวเองตาย เขากลัวเองไปชนคนอื่นหรอกไม่ได้ว่ากลัวเองไปอะไรหรอกเขากลัวเองไปชนคนอื่น
แต่ตายโหง
เออ ไปเยี่ยมเพื่อนหน่อยไป
ครับ
ก่อนกลับไป
ลุย มาเด็กกระโปรงเพื่อนผมครับ
เพื่อนอยู่นี่เหรอ
ครับเนี่ย
เอาสวัสดีครับผม โอ้ เยี่ยมเลยเลย
มายังไงมายังไงเนี่ย
โอ้เป็นผู้เป็นคนเพิ่มไหม
โอ้ย
จากเดิมโอ้ทรงผมหล่อขึ้นเลยด้วยโอ้
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ว่าเนี่ย
เน่
ไปเข้าป่าติดใจ
นะ
ชวนจะเข้าป่าอย่างเดียวเลยครับนี่
มันลืมผมแล้ว
เฮ้ยเอ็งลืมผู้มีพระคุณเขาเรียกได้ไงมาเนี่ย
ยังครับ
เฮ้ย
มันลืมผมแล้ว
ชื่ออะไรรู้ไหมเนี่ย
จ้างต้น
เอ็งได้ความรู้มาจากที่ไหน
นี่นะครับ
เอ้ย โอ้มาทีก็เอาทำความเคารพยัง
สวัสดีนะครับ
อ๋อสวัสดีแล้วไหนคนไหนที่สักเอง
นู่นครับ
ไหนไปดูดิ ไหนไอ้นี่ดิเองเนี่ย เรียกว่าจะสักรูปอะไรให้มัน
ลูกดารุมาครับ
ฮะ
ดารุมา
หนุมาน
ดารุมาครับ
อ๋อดารุมะอ๋อเองก็สักเนี่ยไหนมีแบบไม่จะพาไปสักแก้นี่
อันนี้แอปเปิลมี
เขาไปสักให้มันเสร็จ
มันร้องไห้
เอามันร้อง <laughs> ร้องให้เลยเหรอ โอ้ยเอาไงเองจะให้เขาแก้ให้เสร็จไหมเนี่ย
ไม่ครับแก่ให้พี่โอมพาไปแก่
ไปแก้เลย โอ้ไปเยี่ยมบ้านมันเขาบอกว่ามันดื้อแรงเวลามันหายก็มีใครตามมันเลยมัน
โอ้ยดีไปได้นู่นเขาหางบ้านเขายับ
ไปทำอะไร
เขาเล่าเขาเขานี่แหละ
ประมาณเด็กน้อยป .1 อนุบาล
อ๋อไป อ๋ออนุบาลอยู่
ไม่รู้เรื่อง
โอ้ขี่ไม่ใช่อยู่นี่ไม่ใช่ปวดหมด
ไม่ครับ
คำพังหมดแล้วเนี่ย
ไม่เคยทำอะไรพังครับ
ไหนๆก็ได้สีผมเข้าวงการสายถอกแล้วได้ทรงผมแล้ว
ครับ
อ้าวต่อไปก็เดี๋ยวจะพาไปสักแก้คราวนี้
ครับ
อย่าร้องนะมันร้องไหมตอนนั้นนะ ร้องน้ำตาไหลเลยนะ
ไม่ครับดิ้นนี่
อ๋อมันว่าดิ้นเฉยๆตกลงมันร้องมันดิ้น ร้องเลยใช่ไหมแล้วจอนมันอยู่นี่มันช่วยทำอะไร
ทำรถนี่แหละครับ
อ๋อมันทำได้อยู่นะงั้นเองก็ มาส่งแล้วก็ อยู่นี่แหละคราวนี้ตั้งใจทำงาน
เอาอยู่ว่ามันส่ง
เอามาส่งไม่คืออยู่ไปขี่รถอย่างเดียวช่วยได้ขี่รถอย่างเดียว
ยังยังยัง
โอเคเนาะ
ครับ
ตั้งใจอยู่ดีเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งจะมารับ7 วัน อ้าวหัวเราะไหมอยู่นี่แหละ
ยัง
เอาอะไรไม่กลับเลยครับนี่ ติดใจอยู่นู่นไม่กลับเลยครับเนี่ย
โอ้อยู่เมืองมาสนุกแต่ลืมทางกลับบ้านแล้ว
โอ้มาแล้วแรกมาหลงพาขี่อ้อมไปเกือบชุมพวงกูเลย
อะไร
เสียเลยเองเอ้ย เอาแม่เดี๋ยวค่อยมาส่งคืนเอาเองไปสักให้มันหายก่อน เริ่มแรกเขาบอกว่าเขาจะสักรูปไอ้อะไรดารุมะอะไรนะ
ดารุมะครับ
เขาเรียกอะไรนะ
ดารุมะครับ
ดารุมะไอ้ที่ไอ้เป็นเขี้ยวๆนะมันปีศาจญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเองไปสักใหม่ กล้าไหม
กล้าครับ
กลับมาอีกรอบหนึ่งไหนเองโชว์รอยสักตัวนี้ก่อนนะให้เขาดูนี่ นี่แหละเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจุดตรงนี้แหละ
กลายเป็นแบบ
แบบสุดเลย อยู่ที่ใจเองแล้วเองจะทนได้ไหม สักวันเดียวให้เสร็จเลยปกติก็สักประมาณ3 วัน 4 วันก็จะเสร็จเองทนวันเดียวให้เสร็จ
หาขี่มาแต่งเลย
เออ
ขี่มาแต่งในบ้านมันอ่ะ
ใช่เลยเขางงกันหมดเลย
เป็นไงคนที่บ้านไง
เขาพากัน
แตกตื่นไหม
เขางงแล้วใครขี่มาเขานึกว่าไอ้ซอสอะไรมาเยี่ยม ไปลาแล้วก็เดี๋ยวมาอีกรอบนึงมาเยี่ยมอีกรอบนึง
มาลุยต่อ
มาลุยอีกเนาะก่อนลาทีมงานว่าไงพวกนี้
เจอกันเพื่อนๆพี่ๆครับ
<laughs> แค่นี้เลย ไปโอเค